ดวงชะตาของชาวราศีกัน ดวงของท่านในเดือนกันยายน สำหรับคลิปนี้เราจะบอกชาวราศีกัน ถึงเรื่องราวที่ดีที่รอท่านอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านครับ ในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับชาวราศีกัน ดวงชะตาของท่านนั้นได้รับแรงอิทธิพลกับดาวใหญ่ทั้งสามดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ก็ต่างมีการโคจรเคลื่อนย้าย เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน ถือว่าเป็นดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่สิบเจ็ดกันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกัน วันที่สิบเก้ากันยายน ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันอีกเช่นกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนั้น ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีกันค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลครั้งใหญ่ กับดวงดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายราศี เปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ก็ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น ไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่เฉยๆอย่างแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลง มีการขยับขยายปรับตามดวงชะตาของชาวราศีกัน ภาพรวมของทั้งเดือนนั้นก็ถือว่าท่านก็มีเกณฑ์ดวงที่ดี แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นก็เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บฉับไว บางเรื่องบางสิ่งที่ท่านนั้นต้องให้ความสำคัญ ให้ความระมัดระวัง แต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวดีๆ เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลที่รอท่านอยู่ในเดือนนี้ หลายสิ่งหลายอย่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งชาวราศีกันนั้น ดวงชะตาของท่าน มีเกณฑ์จะพบเจอเรื่องราวดีๆนั้น ต้องบอกเลยว่าในเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะมีมากมาย แต่สำหรับคลิปนี้เราคัดเลือกมาสามเรื่องราวที่ถือว่าชาวราศีกันนั้น มีเกณฑ์จะพบเจอ สามเรื่องนี้มีเกณฑ์ที่จะปรากฏให้ชาวราศีกันนั้น ได้พบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน เรื่องแรก ชาวราศีกัน เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับการเงินของท่านยิ่งนัก สำหรับชาวราศีกันต้องบอกว่า ภายในเดือนกันยายนนี้ การเงินของท่านจากที่เคยติดขัด บางท่านนั้นก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ติดขัด ติดลบ อาจจะเป็นหนี้เป็นสิน ถึงกับยอมเอ่ยปากขอหยิบยืมใคร แต่ในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในฟากฝั่งของท่าน ชาวราศีกันไม่ว่าท่านจะทำอะไร ค่อนข้างที่จะมองเห็นเงินมองเห็นทอง ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเงินกับทองนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากชาวราศีกันในเดือนนี้ ท่านเคยมีความคิด มีการวางแผนอยากจะทดลอง อยากจะลองทำอาชีพบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้ ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะลงตัว มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ลองจับอาชีพใหม่ๆ ก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะทำออกมาได้ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ไม่ว่าท่านอยากจะปิดการขายสินค้าผลิตภัณฑ์ บางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่ของใหญ่ๆ โครงการโปรเจกต์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนภายในเดือนนี้ ทำให้ท่านนั้นมีเกณฑ์ได้ครอบครองเงินก้อนใหญ่ เป็นเงินที่ท่านนั้นสามารถปิดการขายสินค้าของท่าน ทำให้ท่านนั้นมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนำไปปิดหนี้ปิดสินได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และการทำธุรกรรมการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเอกสาร การเตรียมเอกสารต่างๆในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสะดวก หลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างเป็นใจให้กับชาวราศีกันยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นของบุคคลสำคัญ ท่านก็สามารถหามาได้โดยง่าย ไม่ยากเย็น ไม่ต้องกังวลใจ หรือแม้แต่การติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ก็ถือว่าท่านทำออกมาได้ดี การพูดการคุยนั้นไปในทิศทางเดียวกัน การเจรจามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถได้อย่างที่ท่านตั้งใจไว้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รอชาวราศีกันอยู่ภายในเดือนนี้ ส่วนเรื่องที่สองภายในเดือนกันยายน ไม่ว่าจะเป็นการต่อรอง การทำสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆนั้น ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะแตกต่างกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเกิดขึ้น เป็นปัญหากับท่าน การพูดจาเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ค่อนข้างที่จะพูดกันยาก เข้าใจกันยาก แต่ในช่วงเดือนนี้ดูทุกอย่างค่อนข้างที่จะกลับขั้วกลับฝั่ง ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่ท่านนั้น จะพูดจะคุยอะไรก็แล้วแต่ ค่อนข้างที่จะอยู่ในฟากฝั่งของท่าน พูดง่าย ข้อตกลงไม่ยุ่งยาก ไม่มีข้อตกลงซับซ้อน ไม่มีซ่อนเร้น ทำให้ท่านนั้นสามารถต่อรองสัญญาได้อย่างสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะคุยกันง่าย หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะทำอะไรก็ตาม เกี่ยวกับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของภายในครอบครัว เครือญาติค่อนข้างที่จะพูดกันง่าย อาจจะมีบางช่วงที่ไม่เข้าใจกัน แต่ก็มีการพูดการเคลียร์ต่างก็เข้าใจกันไปในทิศทางเดียวกัน ก็ถือว่าในตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีกันนั้น ที่จะทำเกี่ยวกับผลประโยชน์ ค่อนข้างที่จะลงเอยด้วยดี ค่อนข้างที่จะลงตัว ก็ถือว่าไม่หนักอกหนักใจมาก สำหรับเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่างนั้น ชาวราศีกันผ่านฉลุยอย่างแน่นอน เรื่องที่สาม ภายในเดือนกันยายน ชาวราศีกันนั้น ท่านจะพบเจอกับโอกาสที่ดี โชคลาภและความแคล้วคลาด ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายนนี้ สำหรับชาวราศีกันในข้อนี้ต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนของท่านอย่างแท้จริง ไม่ว่าท่านจะได้รับอิทธิพลจากดวงดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์และดาวพุธต่างก็ให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีกันยิ่งนัก ชาวราศีกันตัวท่านในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอโอกาสดีๆ เป็นโอกาสที่ท่านไม่คิดไม่ฝัน ว่าท่านจะได้มาครอบครอง มีโอกาสดีตกมาถึงตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นตัวจริง เขาไม่พร้อม ตัวจริงเขาขอบาย โอกาสต่างๆก็เลื่อนมาถึงตัวท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รีบไขว่คว้าและทำอย่างเต็มที่ อนาคตการงานการใช้ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี และสำหรับเรื่องโชคลาภชาวราศีกันในเดือนกันยายนนี้ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอโชคลาภมากกว่าปกติ มากบ้าง น้อยบ้าง แต่ก็จะมีติดไม้ติดมือให้กับท่านอย่างแน่นอน ชาวราศีกันในเดือนกันยายนนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทองแบบฟุกๆแบบไม่ตั้งใจ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภโดยความบังเอิญ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านสูงเลยทีเดียว สำหรับชาวราศีกัน และสำหรับคำว่าแคล้วคลาดนั้น ชาวราศีกันตัวท่านนั้น อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ตัวท่านก็ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมาได้ หรือท่านนั้นจะมีคนเข้ามาช่วยมาแก้ไขทำให้ท่านนั้นสามารถก้าวต่อไปได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะโอกาสโชคลาภหรือแม้แต่คำว่าแคล้วคลาดในเดือนกันยายนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่รายล้อมชาวราศีกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่กำลังรอชาวราศีกันอยู่ ซึ่งทั้งสามเรื่องราวที่กล่าวมานั้น ชาวราศีกันมีเกณฑ์จะพบเจอภายในเดือนกันยายนนี้มากเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่รอท่านอยู่ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวราศีกันนั้น ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ การทำนายการพยากรณ์นั้นเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆภาพรวมโดยไม่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้หากชาวราศีกันฟังแล้วเห็นว่าเป็นสิริมงคลกับตัวท่านยิ่งนักก็ขอให้ท่านพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดรับพลังงานดีๆพลังงานบวกเข้ามาหนุนนำดวงชะตาของท่านและเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลทั้งสามเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านก็ขอให้ท่านพบเจอกับสิ่งดีพบเจอกับสิ่งที่ท่านนั้นตั้งใจและปรารถนาสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ